สวัสดีครับช่างต้อมเพชรบุรีครับผมวันนี้เราก็จะมาเจียตูดก้านนะครับผมให้ เพื่อนๆกันนะครับผมลูกค้าก็ส่งมาเจียกันนะครับนี่ครับ ก้านเดิมๆจะเป็นแบบนี้นะครับผมสำหรับใส่พวก 110i อ่ะ นะครับผมชัก3มิลอ่ะแล้วมันจะไปติดพวกแกนปั๊ม นะครับผมแล้วก็พวกอะไรอ่ะ รอบแข้งอ่ะ นะครับผมบางคนขี้เกียจส่งแข้งมานะครับ ส่งมาแต่ข้อเหวี่ยงนะครับก็ยืดข้อเหวี่ยงเสร็จนะครับก็เจียก้านให้เลยนะครับผมส่งมาทำได้นะครับ2วันก็เสร็จแล้วนะครับยืดถาวรพร้อมเจียตูดก้านให้นะครับสำหรับข้อ 110i นะครับ125ข้อแปลงข้อทุกรุ่นเลยนะครับต่อซ้ายต่อขวานะครับผมตอนนี้งานเร็วนะครับผมงานด่วนให้ทุกตัวทุกชิ้นครับ ก็เดี๋ยวมาดูนะครับวิธีการเจียกันนะครับผม ตอนนี้ก็ เจียไปหลายตัวแล้วนะครับผมก็ยังไม่ได้ทำคลิปให้เพื่อนๆดูเลย นะครับผม อันนี้เพื่อนๆก็ยังไม่ได้ดูกันนะครับผม ก็ทำให้ดูกันเลย นะครับ อันนี้เป็นก้านเดิม แท้ติดรถนะ เดิมแท้ติดรถของลูกค้านะครับผม ก็หลบแกนปั๊มให้ด้วยแล้วก็ หลบรอบแข้งให้ด้วยนะครับผมไม่ต้องเจียแกนปั๊มไม่ต้องเจียแข้งนะครับแบบนี้ นะครับของใครที่ไม่อยากเจียก้านนะครับ ของใครที่ไม่อยากเจียก้านนะครับก็ คว้านแข้งได้นะครับคว้านรอบในแล้วก็กลึงแกนปั๊มนะครับ ก็เลือกทำเอาได้นะครับอันนี้ใช้แกนปั๊มเดิมนะ ไม่ต้องกลึงแล้วก็แข้งก็ใช้แข้งเดิมด้วยนะครับผม ไม่ต้องคว้านนะครับ เลือกเจียตูดก้านเอาทีเดียวจบเลยนะครับผม ก็จัดให้นะครับงานเนียนๆเลยนะครับเงาๆเลย ก็ตัวหนึ่งอ่ะใช้เวลาทำไม่ถึง10 นาทีหรอกครับนะ โดยรวมแล้วอ่ะ ประมาณนะครับผม น่าจะอยู่ที่ประมาณไม่เกิน5 นาทีได้ครับตัวหนึ่ง วันหนึ่งก็ทำได้เป็นร้อยๆอันเลยนะครับผม เพราะเราทำแบบจับขึ้นมานะครับ ทำแบบจับขึ้นมาเสร็จปุ๊บเรา กัดทีเดียวเลยนะครับผมได้เป็นร้อยตัวเลย แต่นี้ของลูกค้านะครับ ที่ว่าส่งมาทำข้อเหวี่ยง ก็จะตูดก้านให้ด้วยนะครับนี่ครับ ไฟแลบกันไปเลยนะครับผม อันนี้นะครับเราจะเจียออกประมาณ2 มิลนะครับผมเพราะว่า 110i มันยืด3 มิลนะครับผมตัวนี้ยืด3 มิล เจียออกประมาณ2 มิลนะครับก็ไม่ติดแล้วนะครับผมไม่ต้องเจียเยอะมากนะครับ นี่ก็หล่อเย็นนะครับน้ำหล่อเย็น หยอดให้นิดนึงนะครับ กันก้านมันร้อนแล้วมันฝืดนะครับผม แล้วหยอดให้ไม่ให้มันร้อนมากนะครับผม พอหยอดแล้วไฟหายเลยเห็นไหม เริ่มตัดต่อครับ เวลาเราก้านใส่นะครับก้านมันจะล้นขอบตัวนี้ออกมานะครับผมพอเจียไปประมาณใกล้ๆขอบอ่ะก็ประมาณ2 มิลนะครับผมวัดไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้ก็เริ่มได้แล้วนะ เริ่มได้ขนาดแล้วนะครับ หยอดหน่อยครับผม จะได้ไม่ร้อนมากนะครับ เวลากัด เสร็จเรียบร้อยนะครับผม เดี๋ยวออกมาดูกันครับผม เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ยังไม่ร้อนเลยนะครับผมเพราะว่าเราใช้น้ำหล่อเย็น <laughs> หล่อเลื่อนเลี้ยงตลอดนะครับผม นี่ครับ ก็เป็นไงนะครับผม อันนี้ก้านที่เจียระไนแล้วนะ ก็สวยเลย เงาฟุ้งฟิ้งนะครับแล้วก็มาเทียบดูกับก้านที่ยังไม่ได้เจียระไนนะครับผมเนี่ยครับมันจะหนาเห็นไหม ชนหมดอะแกนปั๊มด้วยแกนมันเครื่องด้วยนะครับผมนี่เทียบกันนะครับเห็นไหม อันนี้เจียแล้วอันนี้ยังนะครับผมก็ ขนาดนะครับผม สลักเท่ากันนะครับแต่ความนูนเห็นไหม ตัวที่ยังไม่ได้เจียจะนูนกว่านะครับมันจะติดนะครับอันนี้ก็เจียเหมือนกันนะครับผม ก็ลูกค้าสั่งก้านแล้วก็ ให้เจียให้ด้วยนะครับผมก็เอาไปใส่แทนก้านเดิมที่ยืดมาแล้วนะครับผมมันก็ไม่ติดนะก็ใช้งานได้เลย